สวัสดีชาวเสียมโคก รอบนี้เรามาเป็นเสียมแล้วกันนะ เมื่อกี้พูดผิดหรือเปล่าไม่ทราบว่าเป็นโคก แต่เราเป็นโคกและป่วยบ่อย เราจะมาเป็นเสียม 3 เดือนมาแล้วที่เรา ถอดรหัส พรรคประชาชน ทีนี้การถอดรหัสพรรคประชาชนของเรารอบนั้นเรายังไม่มีโอกาสที่จะมาพูดนะคะ จนกระทั่งเราเริ่มเห็นว่ามี นักโหราศาสตร์บางคน ชื่อดังบางคนเนี่ยเริ่มมาพูด แล้วเราก็เลยเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยไม่ใช่แต่เราหรอก ที่เอาพรรคประชาชนไปถอดรหัส แต่คนที่เอามาพูดนี่ก็ไม่ได้พูดอะไรแบบ เป็นการ อธิบายแจกแจง อะไรที่เกี่ยวกับพรรคนักนะคะ ออกจะไปในทาง กึ่งๆ จะด้อยค่าสถานการณ์ ของพรรคนี้ด้วยซ้ำไป เราไม่ได้คิดจะมา ด้อยค่าใดๆใน ส่วนเหล่านี้เลย เรา จะมาเริ่มถอดรหัส แล้วก็ พอเราถอดรหัสพรรคประชาชนเสร็จเราก็ไปถอดรหัส คุณเท้ง <laughs> ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ถอดรหัสคุณเท้งจบ เราก็ไปถอดรหัส คุณพิธาถอยหลังไปตอนที่เป็นพรรคก้าวไกล เพราะว่าตอนนั้นพรรคก้าวไกลมันไม่มี situation ว่าก่อตั้งพรรควันไหน เรามาถอดรหัสเรื่องนี้ตอนที่พรรคส้มเนี่ย ถูกยุบไปแล้ว แล้วมัน ต้องเข้าใจว่าการที่พรรคมันถูกยุบไปน่ะ ไม่มีใครหรอก ที่จะมีอารมณ์ประมาณว่าอยากจะไป ดูประวัติของพรรคที่มันถูกกระทำให้ตายไปแล้วนะคะ เราก็เลย ไม่คิดจะแสวงหาวันที่ เป็นการถือกำเนิดของพรรคนี้ขึ้นมา รวมทั้งย้อนไป ถึงพรรคอนาคตใหม่ด้วย ไม่มีใคร อยากไปรู้แล้วล่ะว่าก่อตั้งวันไหนอะไรยังไงจริงๆ ถ้าเราเซิร์ชจริงๆเราก็จะรู้แล้วก็เอามาก่อตั้ง แต่เราคิดว่ามันย้อนเกินไป แต่สิ่งที่ไม่ย้อนก็คือว่าทั้งธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ แล้วก็ คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยทั้งสองคนเราก็ต้องเอามาถอดรหัส เพราะว่าทั้งสองบุคคลเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันคือ คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับเลขาธิการพรรคนะคะ คุณสราวุธนะคะ ที่ ถูกแต่งตั้งขึ้นมาพร้อมกับ คุณเท้ง เอาละนี่คือเรื่องคร่าวๆแต่เรายังไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้ลงรายละเอียดของพรรค ประชาชน เอาไว้ให้ดิฉัน มีเสียงที่มาเต็มร้อยหน่อยแล้วดิฉันจะพูด วันนี้ดิฉันเดินเข้ามาในป่าแล้วก็ถือกระดาษ มา 2-3 ใบ ก็อย่างที่บอกไว้วันนี้ดิฉันจะเป็นเซียม ดิฉันจะเป็นเซียมในแง่ไหนล่ะคะก็อยากจะคุยกันถึงเรื่องการเมืองท้องถิ่นที่มัน เริ่มต้นการแข่งขันต่อสู้กันที่จังหวัดอุดรธานี ระหว่าง พรรคประชาชนแล้วก็พรรค เพื่อไทยนะคะ ตัวแทนของพรรคประชาชนรอบนี้ก็คือ คุณคณิสรขุริรังนะคะ ส่วนตัวแทนของพรรคเพื่อไทยที่จะ ชิงตำแหน่ง อบจ.นะคะ นายก บริหารองค์การส่วน จังหวัดคือนายสราวุธ เพชรพนมพร สองคนนี้ดิฉันไม่ได้มาถอดรหัสวันเดือนปีเกิดอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวในฐานสี จริงๆก็ถอดนะคะ แต่ว่า มันไม่ครบไงคะ การต่อสู้กันมันจะมาถอดแต่ของคุณคณิสรขุริรังคนเดียวมันก็ดูจะยังไงใช่ไหมคะก็เลย ใช้วิธี หยิบไพ่เอา หยิบไพ่ ที่เรียกว่ายิปซีเอา นะคะ ในส่วนของคุณสราวุธเพชรพนมเนี่ย ได้ ไพ่ ที่เป็นบทสรุปคือ Knight of Swords นะคะ เป็นไพ่ใบสุดท้ายที่ น่าจะ สามารถชนะอุปสรรคได้นะคะ แต่มันน่าประหลาดใจตรงที่ว่าไพ่ของคุณสราวุธเนี่ย เมื่อ หยิบมาเป็นตัวตนของคุณสราวุธเนี่ยกลับได้ The Tower ซึ่งหลายฝ่ายก็คงจะทราบแล้วว่า The Tower เนี่ยค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวอุ้ยมีรถที่วิ่งอยู่บนเขา โน่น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  โอ้ไม่รู้ไม่กลัวจะร่วงหล่นลงมาเลย อ๋อคงไม่เห็นเนาะเพราะว่าดิฉันเอง ถ่ายแล้วมันยังมองไม่เห็นเช่นกันโอเค ดิฉันจะอธิบายคร่าวๆก่อนว่าเราได้หยิบไพ่4ใบ ให้แก่ คู่ สมัคร คู่แข่งของคุณคณิสรคือคุณสราวุธเพชรพนม ซึ่งเป็นผู้สมัครทั้ง2เบอร์นะคะระหว่างเบอร์2กับเบอร์1ตอนนี้เราคุยกันถึงผู้สมัครเบอร์2ก่อน ซึ่งได้ไพ่หลักของตัวตนเป็น The Tower แล้วก็ เป็นไพ่ที่ เป็นเรื่องของ สิ่งที่เป็น สถานะ ของการเป็นผู้แข่งขันเนี่ยจะปวดหัวมากเลยได้ไพ่4เหรียญนะคะ จากนั้นก็ไปใช้เงินมากมายในสถานะปัจจุบัน ตอนนี้ก็คือใช้เงินเยอะมากนะคะ คือได้ Wheel of Fortune แต่ว่า Wheel of Fortune ที่เป็นสถานะปัจจุบันเนี่ย หมายความว่า มันมีความไม่แน่นอนแก่ชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่าดูเหมือนจะโชคดีแต่ก็ไม่แน่นอนกับชีวิต คือถ้าซื้อหวยเหมือนจะถูกนะ เขาว่ากัน แม้ได้ Wheel of Fortune ก็ต้องถูกหวยเบอร์ใหญ่ๆใช่ไหมคะแต่มันก็มี สายลมที่พัดผ่านมา มันมีโชคดี การงาน บวกการเงินที่ ถ้าเป็นการเสี่ยงก็อาจจะถูกลอตเตอรี่ เบอร์ใหญ่ๆแต่ ต้องสารภาพว่า มันมีวัฏจักรของความไม่แน่นอน ทีนี้ เมื่อถูกดึงมาเป็นไพ่3ใบในการอธิบายรายละเอียดลงไปเนี่ย ก็พบว่า ตัวแทนของคุณสราวุธคือไพ่6ดาบเนี่ย เหมือนกับว่า ทุกอย่างจะคลี่คลาย นะคะ แล้วก็ คลี่คลายไปในทางที่ มีเงิน เดี๋ยวต้องอธิบายนิดนึงนะคะ ตัดแรกเลยเนี่ยตอนที่ดิฉันหยิบไพ่ให้คุณสราวุธเพชรพนมเนี่ยมันยังไม่มีข่าว เรื่องที่คุณทักษิณจะไปหาเสียงให้ที่จังหวัดอุดรนะคะ แต่ไพ่อันนี้ก็ขึ้นมา ทำให้ดิฉันรู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะเจ้าตัวเนี่ยเขาเป็นโรคปวดหัวนะ โอ้โหใช้เงินเยอะแต่ก็ไพ่4ใบตอนแรกเนี่ยเหมือนกับจะมี โชคดีในทางการเงินเหมือนถูกแจ็คพอตเหมือนถูก ลอตโต้อะไรประมาณนั้น พอกลายเป็นอธิบายด้วยไพ่3ใบก็คือว่า ได้เป็นตัวทุกอย่างจะคลี่คลายก็คือปัญหาที่เขาปวดหัวในจากไพ่4ใบก็คือไม่มีเงิน <laughs> แต่พอมาเป็นไพ่3ใบอ้าวได้เงินมาแล้ว แล้วผู้ที่จะกำลังจะให้เงินเขาก็คือมากับการเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้เขานั่นเองนะคะ เพราะว่าพอจากนั้นมาเนี่ย คุณ เบอร์2ก็ได้ไพ่8เหรียญ8เหรียญก็มีสตางค์แล้วเริ่มรวยเลย ก็คือ พูดง่ายๆว่ามีท่อน้ำเลี้ยงเข้ามาปังปังปังเลย แล้วก็เป็นไพ่ใบสุดท้ายหลังจากได้8เหรียญอัดเข้ามาเนี่ย ก็คือได้ไพ่1คัพ1ถ้วย Page of Cup นะคะ ซึ่ง ไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่า คุณเบอร์2ได้รับข่าวดี อันนี้เอาละนี่คือ situation หรือว่าสถานการณ์ ของผู้แข่งเบอร์ที่2ทีนี้เรามาดูตัวแทนของพรรค ประชาชนคุณคณิสรคุริรังนะคะ ดูซิว่า สองคนเนี่ยมีน้ำหนักพอฟัดพอเหวี่ยงกันอย่างไร เราก็พบว่า ตัวของ คุณคณิสรคุริรังเนี่ยมีตัวแทนตัวเองเป็น10ไม้เท้า เป็นเจ้าของกิจการย่อมย่อม คือพูดง่ายๆว่า ถ้าย้อนไปก็คือสู้ด้วยตัวเอง สู้ด้วยลำแข้งมาก แถม สถานการณ์ของการสู้ที่ผ่านมาก็คือเป็นแบบสามเหรียญ สามเหรียญนี่ก็คือไม่ใช่13เหรียญกิจการสเต็กที่เคยชื่อดังในอดีตนะแค่3เหรียญเท่านั้น มีสถานะการถอดรหัสได้ว่าใครที่ได้ไพ่ใบนี้มันเท่ากับเป็นมัชฌิมา คือทำอะไรก็ถูกเบียดเบียนทำอะไรก็ เป็นกงสี แต่มันมีข้อดีว่า เป็นสาธารณะ พูดง่ายๆว่า อธิบายนะถ้าเกิดว่าคุณคณิสรเบอร์1เนี่ยเขาได้ไพ่ตัวแทนเขาเป็น10ไม้เท้าเจ้าของกิจการไอ้กิจการที่เขาทำนี่แหละมันเป็นพยายเป็นมัชฌิมา เป็นมัชฌิมา มีความหมายว่าเป็นสาธารณะ ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็คงจะทำอะไรเป็นสาธารณะมาตลอด ตั้งแต่เริ่มคิดจะแข่งขัน คือก็คงจะคิดจะแข่งขันมาตั้งแต่ตอนเลือกตั้งครั้งที่แล้วแล้วล่ะไม่ใช่ปีที่ผ่านมานะก่อนหน้านั้นอีก แพ้นู่นแพ้นี่มายังไงก็ไม่ทราบ แต่ที่ทราบก็คือว่าอ๋อเขา ก็ทำอะไรแบบให้เป็นสาธารณะ ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วเนี่ย คำว่ากงสีเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งเดียวกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณคณิตสร ตัวแทนแข่งขัน เป็นผู้สมัครคัดเลือกแคนดิเดตอบจ.เมืองอุดรธานี ของพรรคประชาชนเนี่ย คือ ถึงแม้ว่าพรรคประชาชนจะเพิ่งมาประกาศแต่จริงๆอ่ะ ตัวเขาเองก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ เขาก็เอาตัวเอง นะเอาสิ่งที่ตัวเองลงทุนทุกอย่าง มาผูกกับความเป็นสาธารณะไว้ตลอดนะคะเป็นมัชฌิมา ไว้ตลอดเลย ด้วยไพ่สามเหรียญที่ว่า ทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราหยิบได้2เหรียญเราหยิบได้ไพ่2เหรียญพูดง่ายๆเลยนะว่า ในการ หยิบสี่หยิบทาโร่ให้กับ คุณ เบอร์2ของเบอร์1ของพรรค ประชาชนเนี่ย จะเป็นเรื่องของกิจการการลงทุนขนาดเล็กทั้งสิ้นเลยนะ เห็นได้เลยว่าหนึ่งต้องสู้เพื่อตัวเอง สองก็ ทุนรอนก็น้อยมากนะ ก็คือว่าสถานการณ์ปัจจุบันพอได้2เหรียญเนี่ย มันเข้าข่ายว่าหมุนเงินหนักมาก <laughs> คือก็ถึงแม้ว่าจะลงในนามพรรคประชาชนดูเหมือนจะดีมีฐานเสียงมาบ้างนะคะเพราะจังหวัดนี้ก็ได้สสมา1ที่นั่งใช่ไหมคะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย คุณคณิตศรคุริรังเนี่ยเหมือนจะหมุนเงินหนักมากนะ ไม่รู้จะมีโชคดีเหมือนคุณสราวุธเพชรพนมพรหรือเปล่าที่ ตอนแรกได้สี่เหรียญปวดหัวมาก ปวดหัวเรื่องอะไรตุมตำตุมตำพอดึงไพ่บอก ดีเทลขึ้นมาก็เลย ได้ไพ่6ดาบ มีความคลี่คลายเพราะว่ามีผู้มาช่วยเหลือ มีสตังค์รวย คือถึงแม้ว่าจะทำ การเมืองท้องถิ่นแต่ก็ยังรวยนะอันนั้นคือสถานะของคุณ เบอร์ที่2ที่เป็นคู่แข่ง แต่เบอร์1คณิตศรคุริรังเนี่ยโอ้โหหมุนเงินได้ไพ่2เหรียญหมุนเงินหนักมาก แล้วเมื่อเขา ดึง ทาโร่3ใบ มาเพื่ออธิบาย situation ดังกล่าวเนี่ย ก็ได้ไพ่ Knight of Pentacles นะคะเป็นตัวแทนของตัวเองก็คือว่าเรียกว่าเป็นอัศวินนักสู้เลยเว้ย คือถึงแม้จะไม่ค่อยมีเงินแต่ว่าพอมาเป็นไพ่3ใบนี้ก็อธิบายได้ว่าคงจะได้การยกระดับ การต่อสู้จากพรรคขึ้นมาก็เลยได้เป็นอัศวินและเป็นอัศวิน of Pentacle ก็สู้กันนะ สู้กันด้วยสิ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่าเขาได้ Pentacle อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนที่เป็น situation อธิบายในขณะที่ ผู้สมัครเบอร์ 2 พรรคเพื่อไทยได้ 8 เหรียญ ฝั่งของ ผู้สมัครเบอร์ 1 ของพรรคประชาชนได้ Ace of Pentacles ซึ่งได้อะไรมาแบบฟลุกๆไม่คาดฝัน ขณะเดียวกันก็อาจจะเสียอะไรแบบฟลุกๆไม่คาดฝันเช่นกัน ทีนี้ ได้อะไรมาแบบฟลุกๆไม่คาดฝันมันคืออะไรเดี๋ยวต้องคอยดู เพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ของ สถานะที่จะส่งผลถึงบทสรุปไพ่ทาโร่ของ คุณคณิตศรคุริรังเนี่ย ได้7ไม้เท้าค่ะ 7ไม้เท้าหมายความว่าอย่างไร 7ไม้เท้าหมายความว่าชนะอุปสรรคแล้ว ไพ่7ไม้เท้าก็คือชนะคู่แข่งค่ะ